สวัสดีค่ะ วอเจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็เดินทางไปที่จังหวัดใต้เพิ่งกลับขึ้นมาถึงร้านสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็มาเคลียร์รถ อ่า เพื่อที่จะส่งลูกค้า คิวด่วนๆนะคะ กับมี คูโบต้า สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้ไว้ทั้งคันค่ะ ยางใหม่สี่เส้น ปลายทางอำเภอกุดจับค่ะ แล้วก็มีคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้ ไว้ทั้งคันเช่นเดียวกันนะคะอำเภอกุดจับเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าคนละตำบลคนละคนละ บ้านนะคะ สี่ห้ากับสามสิบสี่ค่ะ หน้าร้านฝั่งนี้ก็จะมีตัวตัดหญ้าแล้วก็ผานพวน เอส พี เค นะคะ ใบยี่สิบสี่นิ้วค่ะ สต็อกรถ หน้าร้านค่ะ เหลืออะไรขายบ้างก็เพิ่งจะขึ้นมาร้านเหมือนกันค่ะ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ ตัวรถใบดันผานพวน สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด จดทะเบียนปี หกสอง ตัวรถใบดันผานพวน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวน สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ตัวรถใบดันผานพวน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที ทำสีไว้ข้างใน ทำสีไว้นะคะ แต่ว่าขายตามสภาพค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะคะ ตัวรถใบดันผานพวน แล้วก็มีโรตารี่ได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ เก็บเช็คทำสีไว้ค่ะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเซ็ตจัดโปรนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เซ็ตจัดโปรนะคะ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวน สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ ตัวรถใบดันผานพวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ฟอร์ด เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวรถใบดัน สาม แสน เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวคันนี้ขออนุญาตผ่านราคาไปก่อนนะคะ ไม่มั่นใจว่าเฮียแกเอาราคาลงมาหรือยังไงค่ะ ผ่านก่อนนะคันนี้ ยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที ยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที มีสองคันค่ะ รถตัก แอล สามสี่ศูนย์แปด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะคะ หน้าร้านก็จะมีตัวขุดมันตาเพชร ตัวขุดมัน วี เจ ที ยกล่อง เอส พี เค ผานพวน ผานพวนตาเพชรใบยี่สิบสอง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท ขุดมัน วี เจ ที เก้าพันห้าร้อย บาท ขุดมันช่างโย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ยกล่อง เอส พี เค หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ มีฟอร์ด ห้าพัน หนึ่งคันเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ทันได้เช็คค่ะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ยังไม่เรียบร้อยค่ะ คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะคะ ตัวรถใบดันผานพวนมือสองทำสี เก็บเช็คสภาพพร้อมใช้ไว้ทั้งคัน ค่ะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้ได้ยางตามเดิมนะคะ ตามที่มันติดตามตัวรถตอนนี้นะคะ ยางหน้า หกสิบ ยางหลัง หกสิบ นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หางเขาน่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ ท่านไหนที่กำลังหาคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ไอ อยู่ หรือว่าคูโบต้า อ่า แอล สี่ห้าศูนย์แปด อยู่ ทางร้านก็มีหนึ่งคันสุดท้ายที่เพิ่งประกอบเสร็จออกมานะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ ตัวนี้เป็น สามสี่ศูนย์แปด อ๋อ คันนี้เป็นรถ เอ่อ ออเดอร์ลูกค้าจองไว้ค่ะ กำลังจะประกอบ น่าจะส่งได้อีกวันสองวันนะคะ ค่ะ ท่านไหนที่จะเข้ามาดูรถก็มาได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามหก ศูนย์แปดห้าสาม ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ วอเจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ